ดูเทคนิคการต่อผ้าของอาจารย์วิทย์
ขีดไว้ กับเมียคนนี้ก็ให้ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งสิ้นปี กับเมียคนนู้นไป เอาสัก 50,000 เนี่ยสิ้นปีเนี่ย
เนี่ยหลายพุทธ
ก็มันแต่งรถเก๋งทำรถเก๋งทำใหม่เลยแต่งซิ่งเลยรถเก๋ง แต่งเสร็จเอาไปโยกเอาไปทิ้งในเมืองแล้วแห่งวัน เดี๋ยวฟอร์จูเนอร์เราจะมาเอาอะไรเนาะรถเก๋งมันมากพวก ทั้งใครมา ทางนู้นนี่ แล้ววิ่งหนีกลับบ้าน
จะพาไปวิ่งเบาเนี่ย
ไหนจ่า วิ่งอะไรเดี๋ยวจะไปดูงานที่อีกเย็นนี่ให้ไปตีราคางานอีกอะ
ก็ไหน
ผู้โจกใหญ่ที่โรงงานราคาที่โรงงานเนี่ยจ้ะ
การตัดของอาจารย์วิทย์ ใช่กระจกลองตัดคมดีนะอาจารย์เนาะใช่ไหม
ครับเส้นจะได้คมๆครับผม
ดีก็พวกไม้อัดพวกอะไรอีก จกคมกิ๊บ
ไหนจ่ายิบเลยแมวมาทั้งวัน
เส้นออกมามันจะได้คุ้มครับ
ใช้กระจกเป็น
ถ้าต้องการน่ะเต็ม
รองเอา
พิงไว้นั่นนะ
กระจกตัวรอง
นี่ก็เป็น
เดี๋ยววันหลังเอาพี่เข้าไปเรา
ฉากไฟฟ้าแล้วอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉากไฟฟ้า
มันจะกดได้ไงถ้าเป็นไม้บรรทัดเนี่ยมันลื่น เวลาเรากดอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ยเวลากรีดคัตเตอร์มันชอบลื่นครับไม้บรรทัด
เอาเทคนิคไปฝากเพื่อนๆในกลุ่ม ไม่ได้เห็นการต่อผ่าลายทรานฟอร์เมอร์ของอาจารย์วิทย์ครับ ค่อยๆไปตัดรวมกัน
ตัดเส้นก่อน ฝั่งละ4 เส้น เอาแค่4พอริ้วมัน
อยู่สีเหลือง4เส้นนะครับ ขนาด4เส้น มาตรฐาน
มาตรฐานครับผม อันนี้ก็ช่องมันนี่ก็จักเซนหนึ่งครับผม
ช่องทากาวประมาณเส้นนึงอาจารย์
เอาไว้ในบ้าน
ครับเซนหนึ่งเซนครึ่งประมาณนี้
ช่องทากาวเนี่ยประมาณ
ใช้ผู้กันครับ ใช้อย่างอื่นเปลืองกาวด้วยครับอันนี้มัน ผู้กันนี่ไม่เปลือง เห็นบางคนใช้แปรงสีฟันเนาะ
ใหญ่พูด
โอ้ย แปรงสีฟันมันเปลืองกาวทายากด้วย
แต่ก่อนผมใช้ไอ้ใบริบบิ้นตัดเอาเห็นจานวิทย์แล้วทำเลยซื้อมาใช้ดู
ใบริบบิ้นก็ได้ ใบอันนั้นเองก็ทำได้ ใบไอ้ ธนูน่ะ มาตัดทำได้แต่มันจะแข็งหน่อยนึง นี่ครับวางทาบ
นี่ครับ
ไม้บรรทัดวางทาบ ยกขึ้น พยายามอย่าให้มัน หลุดเด้อ ได้เสมอกันครับ
เพราะว่ามันเลือกข่าวเข้าไป
ฟัง
พับก่อนใช่ไหมอาจารย์มันจะได้เท่ากัน
ใช่ถ้านี้อันนี้คือตัดออกมาให้มัน ทีเดียวสองอันเลยเนี่ยตัดออก
อืม
ที่ยังพับนี่คือตัดออกมาทีเดียวสองอันเลยยังจะได้ไม่ต้องมาตัดทีละอันให้มันนานไง
นี่เราพับ
ครับ
แล้วมัน จะเท่ากันด้วยเนาะ
นี่มันก็เท่ากันด้วยนี่ปุ๊บเราก็วัด เอาริ้วใหญ่นี่เอาจัก12 เซน
12
12 เซนเองก็กะดูก่อนว่า ยังจะเอาตัวเนี่ยตัวเฉียงเนี่ยใหญ่หน่อย ถ้ายังชอบใหญ่ยังเอาใหญ่ยังชอบน้อยยังเอาน้อยใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนี้ ผมจะชอบเอาของผมเลยเนาะตามผมเลยเนาะ
เอาตามของอาจารย์เลย
ผมเอา12 เซนเด้อ
อันนี้
ครับของผมคือ12 เซนคือวัดจาก มุมสีแดงครับ12 เซนแล้วก็ขีดไว้
จานนั่น เดี๋ยวคิดไฟเลยนะครับเสร็จแล้ว
<laughs> เอามันก็ใช้ได้อยู่ไหมครับ
แล้วก็
ใช้ได้ครับไฟไม่ได้เสียหรอกเด็ก
ใช้ได้
12 เซน
ไฟมันเคยเป็นไรหรอก
อันนี้เราก็จะเอาแบบมันหืนมากหรือว่ามันตรงนี่
แต่ว่ากาวมันนั่นเฉยๆเท่านั้นแหละ
อ๋อเฉียงมากเฉียงหน่อย
เฉียงมากเฉียงน้อยก็
เรารู้แล้วกาวมันเสีย
แล้วแต่
ตามชอบ
ตามเราชอบครับ
มันต้องเหือเนาะอาจารย์มันถึงจะดูสวยถ้าเป็นแบบตรงปุ๊บมันจะดู
ใช่ มันจะดูโต๊กไม่สวย
ใช่มันจะดูไม่สวย
มันต้องเหินขึ้นนิดนึง ครับ ปึ๊บเราก็ขีดเส้นเลยครับขีดยาว ปึ๊บ ขีดให้มันตะเลิดนี่ มาร์กจุดไว้ มาร์กจุดไว้
จะเอาไปติดในห้องก็ได้เด้จะไป
กับการตัด
เอาติดในห้องไฟเด็ก
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราพับแบบนี้เราตัดทีเดียวมันได้สองอันเลยไง
สีแดงซ่อนสองนะครับ
ใช่
ตัดออกมาเสมอกันไม่ต้องวัดหลายรอบ
ไม่ต้องวัดหลายรอบ อ่ะตั้งติ๊ก
ก็ใส่ตู้มันดีเนาะ แล้วใส่แดงนะพอมันใส่รอใส่มันทำไง
เดี๋ยว จับผ่าปลายผ่า
ไหลว่าเป็นได้
คัตเตอร์ใช้ตาช่างครับผมคมๆไม่ตาอื่นไม่คมเท่าตาช่างตาช่างคมกว่า ปึ๊บ
สปอนเซอร์ไม่เขานะครับแต่อันนี้แนะนำเลยของดี
ดู เนี่ยตัวเลขที่ไปอย่างน้ำพอถอดกันไปใส่บอกให้ลูกค้าหลวงมาใส่ให้ใหม่
จับอัน
โอ้ยทำแบบทุเรศ
จับเบาๆมันจะเลื่อน
อยากใส่ถุงมือแล้วนี่
นั่นแหละ
เออหัว
เดี๋ยวต้องไปหา
น้อยขีดไว้
ครับรอยขีดไว้
มัดในดอกใส่ตุ่ม
ฮะ
ไม่ได้มัดใส่ตุ่ม
ขีดมารอยเราขีดนี่
แต่เกิดคัตเตอร์ไปคมนี่เป็นขยุดปูดปิดเลยนี่
ใช่ถ้าคัตเตอร์ไม่คมนะมันจะขยูดครับ
พวกนี้ไม่เปลี่ยนเลยจะทำใส่ตัวนั้นดีกว่า
เสียตัดเสียเลย ของปู่ไปตัดเอา
จะทำใส่ตัวนั้น
ตัวร้ายตัวหนึ่งไม่ใช่ว่า แป๊บเดียว วันหนึ่งเต็มๆเลยครับพี่น้องเอ้ย
ถ้าเกิดคนไม่เป็นเนี่ยโอ้โห นางปวดหลังหมดน่ะ
ถ้าไม่รู้เหลี่ยมรู้ทรง
จริงๆ
พื้นๆนี่ลายธงชาตินี่โหลเป็นวันคือกันเด้
นี่ครับมันจะออกมา
โอ้
ฮะ
เรามา
ไปสุดครับ
ถอดอะไร อู้
ติ๊กจับ
ถอดทำไมหรอ
ไม่มัด
ให้มันสุด
ตัวนี้ใส่ตัวทำตัวนี้ไหม แต่ตัวนั้นเอาไว้นั่นแหละทำตัวแนว แล้วก็จะว่าเอาของเขา
ปึ๊บ อยู่ลักษณะนี้
ที่นายขายผมสั่งซื้อใหม่อย่างเดียวเลย
เอาไม้บรรทัดวัดเลยครับจากนี้มุมปีกนี่
ทำเหมือนพี่กายอย่างเฮ้ยตัวนั้นน่ะโอ้โห
จะได้เท่ากัน
40 เซน
โคตรเลย
40 เซนครับพี่น้องฝั่งละ40 เซนตั้งติ๊กเอานั่นวาง40 เซน
ไอ้ตัวนี้เป็นไงก่อน
40 เซนปุ๊บเราก็ขีดไว้เลยขีดไว้
อันนี้ ไว้ฝั่งไหนอาจารย์ฝั่งเงาหรือฝั่ง
มันขึ้นอยู่แต่ว่าการลอยลง
ฝั่งเงาฝั่ง นั้นออกมานั่นแหละ
เบา ฮะ
ฝั่งเงาจะอยู่หน้า
ด้วยตัวที่ว่าขาดไว้นั่นตัวนั้นสุดยอดจริงๆเลยนะ
ขีดไว้ครับ40 เซน
แม่ โม่ไม่ตกเลยก็ว่าได้ด้วยตัวนั้นเนาะเป็นแต่มืดลมแบบโคโลแบบเขาไม่มีใครอยู่เลย
นี่ก็ตัดออกเลย
มันถึงจะไม่อยู่ถ้าใคร
วัดจากตรงนี้ไปมุมนั้น40 เซน
โอ้ยได้เขาเหลี่ยมนี่เห็นไหม
ใช่
ได้เลยได้เลย
นี่แล้วเราก็ดึงผ่าเอา อ๋อ ครับเหลี่ยม ปีกล่างมาถึงข้างบน40 เซนถึงเหลี่ยม
คุณถ้าใครทำได้นะจานหนึ่งเลย
มีเหลี่ยมมัน นั่นแหละ
ดูว่าทับเชือกเอาไปจานหนึ่ง
ขีดไว้ ขีดมาร์กจุดไว้ปุ๊บเพื่อเราจะทากาว ทากาวมันจะได้เท่ากันเนาะ อันไหนก็ตัดออกเลยส่วนเกิน
นี่ทำพันผูมามัดใช้เชือกเส้นนี้
เอา
ออกมาอย่างนี้ก็ไม่ขาด ก็เลย มัดให้เชือกลงในความห่วงไว้
ถ้ามันเทือนกันแบบนี้มันจะมองไม่สวยครับ
มัด เล็บห่วงไว้
มันจะดูแบบ
แล้วเอากีบมาเพาะ
ยังไง อย่างสมมติ สีอ่อนนะสีอ่อนต้องอยู่หนา
อ่อนนะ
ต้อง ใช่ต้องอยู่หนาหมดเพราะว่ามันจะเห็นรอยกาว
อ๋อ
มันจะเห็นรอยกาวเนาะ
นี่ไอ้เก้า
สีทึบสีทึบนี่ต้องอยู่หลังครับปุ๊บเพื่อจะปิดรอยกาว ปิดรอยกาวถ้าสีอ่อนอยู่บนนี่มันจะเห็นรอยกาวมันจะมองไม่สวยนะ
นี่ครับเป็นสไตล์
มันจะออกมาเป็นแบบนั้น
<coughs> สไตล์อาจารย์วิทย์
ครับ ลองนำไปใช้ดูครับต่อผ้า
อันนี้
ถ้าต่อเทิร์นกันแบบนี้
คือวิ่ง
คือไม่สวยเลยครับนี่ต่อเทิร์นกันแบบนี้มันจะเห็นรอยกาว
ให้มันกาวมันอยู่ฝั่งเดียวให้มันจะ
ใช่ครับเราต้องพยายามให้ต่อให้กาวมันอยู่ฝั่งเดียวข้างหน้า ต่อให้กาวปุ๊บนี่มันจะเป็น
วิ่งว่าวนาแรงมันเตะอย่างเดียว
ฝั่งนี้เนาะ
วิ่งก็พูดนะ
จะเป็นรอยกาวอยู่ฝั่งเดียว